ก่อนหน้านี้ค่ะเพจดังอย่างเจ๊มอย108นะคะมีการออกมาเผยเป็นคำใบ้ใหม่ค่ะเป็นเรื่องราวของนักร้องร่างเล็กนะคะที่ไปทำผู้หญิงท้องแต่ไม่รับผิดชอบค่ะเจ๊มอยมีการออกมาโพสต์ระบุข้อความนะคะบอกว่านักร้องร่างเล็กเนี่ยคือเขาทำสาวท้องแต่ว่าไม่รับผิดชอบพี่เนี่ยยังเอาตัวเองไม่รอดเลยจะเอาน้องมากัดก้อนเกลือกินเนี่ยมันได้ยังไงสุดท้ายไล่ผู้หญิงไปทำแท้งค่ะบอกว่าพี่ไม่แคร์นะเพราะว่ามีโลก4ใบเชิดค่ะกระทั่งล่าสุดนะคะแน่นอนว่ามีผู้หญิงคนนึงค่ะออกมาร้องเรียนกับอมรินทร์ทีวีนะคะว่ามีนักร้องดังคนนี้แหละสร้างโลก4ใบแล้วก็ทำเธอท้องไม่รับผิดชอบค่ะอยากจะฝากไปถึงนักร้องผู้ชายคนนั้นด้วยให้หยุดทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ได้แล้วค่ะแน่นอนค่ะว่าเรื่องราวนี้นะคะคุณนับดาวออกมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะบอกว่าเธอเนี่ยรู้จักกับนักร้องคนดังกล่าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งตอนนั้นค่ะนักร้องคนนี้เนี่ยเขาก็ร้องเพลงอยู่แล้วก็บอกว่าถูกใจคุณนับดาวสวยคุณนับดาวสวยน่ารักจึงให้เด็กเสิร์ฟเนี่ยมีการเอากระดาษโน้ตมาบอกว่าอยากทำความรู้จักค่ะตอนนั้นเธอเองก็ด้วยความที่หลงนักร้องนะคะแต่ไม่รู้ว่านักร้องคนนี้มีแฟนอยู่แล้วแล้วก็เป็นนักร้องเหมือนกันด้วยก็เลยถามนักร้องชายคนดังกล่าวว่ามันเกิดอะไรขึ้นนักร้องก็ให้คำตอบนะคะว่าตอนนี้เนี่ยพี่อยากจะหาคนคุยให้สบายใจพี่คุยกับนับดาวแล้วก็คุยแล้วรู้สึกสบายใจจริงๆอะไรแบบนี้นะคะในขณะที่ทางด้านของเธอค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้อยากเป็นมือที่2ที่3กับใครเลยแล้วก็พยายามที่จะตีตัวออกห่างนะคะแต่เธอไปเจอข่าวว่านักร้องชายเนี่ยเลิกกับนักร้องหญิงคนดังกล่าวแล้วคือนักร้องหญิงคนไหนไม่รู้ก็คือเลิกกันไปแล้วก็เลยโอเคไม่เป็นไรเขาเลิกกันแล้วเนาะตัดสินใจกลับมาคุยกันอีกทีนึงก็เลยถามว่าทำไมถึงแบบกลับมาคุยหรอนักข่าวเขาก็ถามนะทำไมถึงกลับมาคุยทำไมถึงเชื่อใจคนนี้ล่ะเธอก็บอกว่าเป็นเพราะเขาเนี่ยพาไปบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะพาไปบ้านเกิดเลยพาไปหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยเวลาไปกองถ่ายเนี่ยเขาก็จะมีการแนะนำคนอื่นว่าเนี่ยเธอนะเป็นคนที่คุยกันอยู่นะรักกันนะซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวอีกค่ะบอกว่าหลังจากที่เลิกกับนักร้องสาวไปเนี่ยก็มีการไปคบกับนักร้องอีกคนนึงพฤติกรรมเนี่ยเหมือนแฟนกันเลยแต่บอกว่าให้สถานะแค่พี่น้องอ่ะแล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่านับดาวเนี่ยไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าพี่กำลังจะเลิกทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทางด้านของคุณนับดาวเนี่ยก็บอกว่านักร้องดังดูเหมือนจะจริงจังเลยแหละจึงมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันปรากฏว่ามันเกิดท้องขึ้นมาคุณผู้ชมขาท้องก็เลยไปบอกนักร้องดังคนดังกล่าวพี่หนูท้องนะแต่นักร้องดังกำลังมีข่าวกับไฮโซสาวอีกคนนึงเธอก็เลยถามว่าพี่หนูท้องจะทำยังไงทางด้านของนักร้องดังคนดังกล่าวบอกว่าตอนนี้เนี่ย นับดาวไม่ใช่ความสุขของพี่แล้วไปยุติการตั้งครรภ์ไหมแล้วก็มีการพาไปที่คลินิกค่ะแล้วก็ให้เงินทำแท้งด้วยนะคะซึ่งเจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ได้อยากจะมีการฟ้องร้องอะไรนะแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นข่าวด้วยแต่อยากจะฝากไปถึงนักร้องผู้ชายคนนั้นแหละให้หยุดทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ได้แล้วนั่นเองค่ะ